สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้แก้วก็มาย่างเล่นอยู่สวนสาธารณะคือเก่าเนาะจ้ะ ถึงเฮาจะบ่ได้พ้อกันดู แต่ว่าแก้วก็ยังบ่ลืมที่สิดูแลสุขภาพของเจ้าของ แล้วก็นำเคล็ดลับดีๆ ในการดูแลสุขภาพมาบอกพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องถึงว่า คันผู้ใดที่มีอาการแบบตื่นขึ้นมาแล้วยังง่วงเหงาหาวนอนอยู่ รู้สึกว่างัวเงียบ่สดชื่นกระปรี้กระเปร่าเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็เลยมาบอกเคล็ดลับง่ายๆ ในการที่จะทำให้เราตื่นขึ้นมาแล้วสดชื่นทันทีเลยมาฝากกันค่ะ ซึ่งเป็น 5 นาทีที่เฮ็ดหลังตื่นนอนง่ายๆ เนาะจ้ะ เพื่อสิเฮ็ดให้เฮาเนี่ย ร่างกายของเฮาเนี่ย พร้อมที่จะรับกับวันใหม่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเฮาจะมาเริ่มเห็น เดี๋ยวก่อนสิเริ่มเฮาเห็นอันนี้บ่ เป็นดอกซากุระเนาะจ้ะ ซึ่งมันโดนฝนแล้วมันก็ร่วงไปแล้ว แล้วใบมันก็ขึ้นแล้วเนาะจ้ะ ใบมันขึ้นแล้ว มันก็เลยยังเหลือดอกนิดๆ น้อยๆ ให้ได้เบิ่งกัน มันก็สวยไปอีกแบบเนาะ แต่ว่าถ้าฝนบ่ตกใส่มื้อวานนี่ก็คือสิเหลือหลายกว่านี้อยู่ <laughs> ตอนนี้ร่วงจะหมดแล้วเนาะ <laughs> อ้าว มาเข้าเรื่องของเฮากันเนาะจ้ะ มาเข้าเรื่องของเฮากัน 5 นาทีหลังตื่นนอนเนาะจ้ะ หลังจากที่เฮาตื่นนอนขึ้นมาปุ๊บ ให้เฮาดื่มน้ำทันทีเนาะจ้ะ เพราะฉะนั้นให้เราวางน้ำไว้ที่หัวเตียงเลย หัวเตียงนอนของเราเลย อยู่ข้างๆ เตียงนอนของเราเลยเนาะ เพื่อที่เฮาสิตื่นขึ้นมานี่ได้ดื่มน้ำได้ทันทีเนาะจ้ะ ประมาณ 1 แก้วถึง 2 แก้ว หรือว่า 240 ถึง 480 มิลลิลิตรเนาะจ้ะ ดื่มน้ำแก้วหนึ่งนี่ใช้เวลาบ่เกิน 30 วินาที <laughs> ในการดื่มน้ำเนาะ เราจะทำเวลาให้มันได้ 5 นาทีเนาะ บ่ให้เกิน 5 นาทีเนาะจ้ะ เพราะฉะนั้นเฮาใช้เวลาในการดื่มน้ำบ่ถึง 30 วิ <laughs> เนาะ ดื่มน้ำเพื่ออะไรล่ะ ดื่มน้ำตอนเช้าเนี่ยมีประโยชน์หลายเนาะจ้ะ อย่างแรกเลย ตอนที่เฮานอนหลับอยู่เนี่ย ร่างกายของเฮามันขาดน้ำเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้กินน้ำ 7-8 ชั่วโมงในช่วงที่เฮานอน ทำให้เลือดของเราเนี่ยมันข้นหนืด พอมันข้นหนืดมันก็ไหลเวียนไปนำพาสารอาหาร นำพาออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายได้บ่ดี เพราะฉะนั้นพอเฮาดื่มน้ำ ตื่นนอนปุ๊บเฮาดื่มน้ำเข้าไปเนี่ย เลือดเฮาก็สิไหลเวียนดีได้เต็มที่เลย พร้อมที่สิเฮ็ดให้ร่างกายของเฮานี่ตื่นตัวได้นั่นเองจ้ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำเนี่ยมันจะช่วยขับล้างสาร ขับล้างสิ่งสกปรกในที่เราสะสมไว้ในระหว่างที่เฮานอนนั่นแหละ ขับออกนั่นเอง ก็คือเฮ็ดให้ระบบขับถ่ายของเฮาทำงานดีขึ้นพร้อมเนาะจ้ะ แล้วก็อย่างที่สอง หลังจากดื่มน้ำเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ทำการยืดเหยียดเนาะ เอายืดเหยียด ยืดแขน ยืดขา ยืดคอ ยืดไหล่เนาะจ้ะ เพื่อไล่ เพื่อขับไล่ความเมื่อยขบของเฮาไปเนาะ ได้ยินเสียงอีหยังแปลกๆ ตกใจ มันก็สิเฮ็ดให้ร่างกายของเฮาเนี่ย รู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าขึ้นมาทันทีเลย ลดอาการเมื่อยต่างๆ ได้ดีเลยเนาะจ้ะ หลังจากนั้นเฮ็ดหยังต่อ ข้อที่ 3 เนาะจ้ะ อย่างที่ 3 ก็คือ ให้สูดหายใจลึกๆ แล้วก็เป่าออก เหมือนเฮาเป่าลูกโป่งไหมจ้ะ จั่งซี้ ห้าครั้งเนาะจ้ะ ประมาณห้าเทื่อ ใช้เวลาก็สิประมาณ 1 นาทีเนาะ ประมาณ 1 นาที แต่ก็ไม่ถึงหรอก ประมาณไม่ถึง 1 นาทีนั่นแหละเนาะ ไอ้อย่างที่สองที่เว้ามาเมื่อกี้เรื่องอิหยังก่อ ให้ยืดเหยียดน่ะ 1 นาทีเนาะจ้ะ เฮาผ่านไปจักนาทีแล้ว 1 นาที 30 วินาที แล้วก็มาข้อที่ 3 ข้อที่ 3 อีกประมาณ 1 นาที เป็น 2 นาทีครึ่งแล้วเนาะ 2 นาที 30 วินาที แล้วข้อที่ 4 เฮาสิเฮ็ดหยังล่ะ ให้เปิดม่านหน้าต่างของเฮาเนาะจ้ะ เปิดม่านหน้าต่าง เพื่อจะได้รับแสงแดดไออุ่นเข้ามา เพื่อจะได้บอกร่างกายว่า ได้เวลาตื่นนอนแล้วเด้อ ถึงเวลาที่คุณต้องตื่นแล้วเนาะ เพราะว่าร่างกายของเฮาเนี่ย พอบรรยากาศมันมืดๆ เนาะ มืดๆ อากาศเย็นๆ เฮาจะนอนหลับได้ดี คือนาฬิกาชีวิตของคนเฮาเนี่ย มันจะเป็นแบบนั้นเนาะ คันอากาศมืด คันห้องมืด เงียบ อากาศเย็น แสดงว่าถึงเวลานอนเนาะ คันเจอแสงแดด อากาศอบอุ่น แสดงว่าถึงเวลาตื่น มีเสียงดัง ถึงเวลาตื่น นี่คือนาฬิกาชีวิตของคนทั่วไปเนาะจ้ะ เพราะฉะนั้นเฮาเปิดม่านหน้าต่างออกเพื่อจะรับแสง มันก็จะช่วยให้ตาของเรามันสว่างขึ้นนั่นเองเนาะ แล้วก็สุดท้ายเนาะจ้ะ ใช้เวลา อันข้อนี้นี่ใช้เวลาบ่กี่วินาทีดอกเนาะ แค่เปิดม่านหน้าต่าง คันบ่เปิดแบบสโลว์โมชั่น <laughs> แล้วก็ข้อสุดท้ายเนาะจ้ะ อย่างสุดท้ายก็คือ ให้ตั้งจิตใจ เจตนาดีๆ ที่เฮาสิเฮ็ดในมื้อนี้เนาะจ้ะ อย่างเช่น เจตนาดีๆ ที่เฮาสิเฮ็ดกับร่างกายของเฮา อย่างเช่นว่า วันนี้ฉันจะยิ้มให้ตัวเอง วันนี้ฉันจะยิ้มให้กับคนรอบข้าง ฉันจะพูดดีกับคนอื่น ทำดีกับตัวเอง หรือฉันจะตื่นมา พอฉันลุกขึ้น ฉันจะไปออกกำลังกาย จั่งซี้เนาะ จะไปออกกำลังกาย ฉันจะไปฟังบอดแคสต์ดีๆ ที่ช่วยพัฒนาจิตใจของฉัน ช่วยพัฒนาร่างกาย พัฒนาเรื่องสุขภาพ เรื่องใดๆ ก็ตามเนาะจ้ะ ที่มันสิซ่อยพัฒนาเฮาไปในทางที่มันดีขึ้นนั่นเองเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งง่ายๆ เนาะ สิ่งง่ายๆ ที่หลังตื่นนอนที่แก้วนำมาฝากกัน คันผู้ใดอยากตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยสดชื่นกระปรี้กระเปร่า ก็ลองนำห้าเทคนิคนี้ไปทำดูกันเนาะ นำห้าเทคนิคนี้ไปเฮ็ดเบิ่งกันเนาะจ้ะ และสุดท้ายอยากบอกว่า คันผู้ใดบอกว่า 5 นาทีมันไม่มีเวลา ตื่นเช้าขึ้นมาต้องรีบมากๆ เลย ขออย่างเดียวค่ะ คือให้ตั้งนาฬิกาปลุกก่อนตื่น ก่อนเวลาปกติจักแค่ 5 นาทีแค่นั้นแหละเนาะ แค่ 5 นาทีแค่นั้น มันจะทำให้คุณเนี่ย มันจะทำให้ร่างกายของคุณเนี่ย ขอบคุณคุณที่ทำเพื่อเขาบ้างเนาะ ร่างกายของเรามันก็เหมือนบ้านหลังหนึ่ง แก้วเว้าเป็นประจำเลย ร่างกายของเฮา มันก็คือบ้านหลังหนึ่งที่เฮาอาศัยอยู่ คันเฮาบ่ดูแลบ้าน บ่ดูแลรักษาบ้าน จักมันจะเกิดอิหยังขึ้นเนาะ ปลวกอาจจะมาเจาะบ้านเฮา หรือตรงใดสึกหรอสึกกร่อน เหล็กเป็นสนิมอิหยังจั่งซี้ เฮาอาจจะบ่รู้โต แล้วสุดท้ายบ้านมันอาจจะพังลงมาทับเราก็ได้ โดยที่เราไม่รู้ตัวเนาะ ถ้าเราไม่รู้จักดูแลร่างกายของเราก็เช่นกัน ถ้าเราไม่ดูแลเขาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ รอให้เจ็บป่วยมาแล้วจั่งสิอยากดูแลเจ้าของ มันก็อาจจะสายเกินไปแล้วก็ได้เนาะจ้า มื้อนี้แก้วก็นำมาฝากเล็กๆ น้อยๆ เนาะ ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาติดตามกัน รับฟังเรื่องราวสาระดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้เนาะ จั่งใดกะ คันเห็นว่ามันมีประโยชน์กะกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก้วแหน่เด้อจ้า แล้วพ้อกันในคลิปต่อไปเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ